แต่พลังบวกเนี่ยเราจะไปหาได้จากไหนบ้างสำคัญมากเลยนะพลังบวกอย่างแรกเลยนะคะจากสิ่งแวดล้อมของเรานั่นแหละอย่าลืมว่าเติมพลังบวกในทุกๆวันน่ะมันช่วยเราได้ทุกๆวันจริงๆให้ทุกวันเราก้าวเดินนะพลังบวกเป็นเรื่องสำคัญพลังบวกในชีวิตเนี่ยจำเป็นมากเลยนะเพราะว่าในแต่ละวันน่ะเราเจอสิ่งแวดล้อมอะไรเยอะแยะมากมายอ่ะเราเจอคนพูดลบๆกับเราเราเจอคนปฏิเสธเราเราเจองานที่มันไม่ได้ดั่งใจเราเจอหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคอ่ะวันนี้ถ้าเราไม่เติมพลังบวกอ่ะมันก็จะทำให้เราอ่ะมีแรงน้อยลงไปเรื่อยๆหรือว่าจริงๆแล้วการเติมพลังบวกเนี่ยมันทำให้เรามีแรงก้าวขึ้นในแต่ละวันนะให้เรารู้สึกสดใสแล้วก็รื่นเริงใจอะแต่พลังบวกเนี่ยเราจะไปหาได้จากไหนบ้างสำคัญมากเลยนะพลังบวกอย่างแรกเลยนะคะก็คือพลังบวกอะจากสิ่งแวดล้อมของเรานั่นแหละพลังบวกจากคนรอบข้างคือพลังบวกจากคนที่เขารักเราอะแล้วเรารักเขาอะสำคัญมากจริงๆแต่จะต้องเป็นคนที่เขารักเราและเรารักเขาแบบไม่ก่อให้เกิดความทุกข์นะถ้าเรารักใครแล้วก่อให้เกิดความทุกข์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะอันเนี้ยไม่ใช่พลังบวกพลังบวกในที่นี้หมายถึงพลังบวกจากพ่อแม่พลังบวกจากเพื่อนของเราพลังบวกจากเพื่อนร่วมงานของเราเจ้านายหรือลูกน้องของเราอ่ะที่เขาเป็นคนที่พูดจาดีแล้วก็มีพลังบวกให้เราเสมอๆอ่ะเพราะฉะนั้นพลังบวกอันแรกเลยอะค่ะก็คือพลังบวกจากคนเหล่านี้แหละอย่างที่สองก็คือการเติมพลังบวกจากธรรมชาติอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันธรรมชาติรอบๆตัวเราอะทะเลแม่น้ำภูเขาน้ำตกต้นไม้ถ้าเราไม่มีโอกาสจะไปอะต้นไม้แถวบ้านเราก็ได้เอาตัวไปอยู่ใกล้ๆต้นไม้เอาตัวไปอยู่ใต้ร่มไม้อยู่กับธรรมชาติบ้างและอยู่กับธรรมชาติให้มากพอเราจะรู้เลยว่าของเหล่านี้มันเป็นพลังบวกและเป็นพลังบวกได้มากจริงๆเพราะฉะนั้นน่ะเติมพลังบวกกับคนเติมพลังบวกกับสิ่งแวดล้อมและสุดท้ายเลยนะเติมพลังบวกกับสิ่งดีๆที่เราทำถ้าเราทำอะไรแล้วมีความสุขอะเราก็เติมพลังบวกจากสิ่งนั้นแหละเช่นอยู่กับงานแล้วเรามีความสุขหรือเราวาดรูปแล้วเรามีความสุขเราทำ hobby เราทำงานอดิเรกแล้วเรามีความสุขก็เติมจากสิ่งนั้นแหละให้มันเป็นพลังที่บวกกับเราจริงๆอย่าลืมว่าเติมพลังบวกในทุกๆวันน่ะมันช่วยเราได้ทุกๆวันจริงๆให้ทุกวันเราก้าวเดินนะพลังบวกเป็นเรื่องสำคัญอย่าลืมเติมกันนะ
ติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์ ApailuckTan เท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ๋ ApailuckTan